ดยเฉพาะยิ่งกีฬาแบดมินตัน,นป้ามองอยังไงบ้างคะค่ะก็รู้สึกรู้สึกดีใจค่ะที่ไห้รับการตับรุบแลวก็เห็นความสําคัญของกีฬาแบดมินตันค่ะรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆก็ได้เห็นน้องๆได้ร่วมสนุกกันสมัยก่อยังไม่เคย,ยมีแบบนี้เลยแล้วตอนนี้มาเป็นมามีแบบนี้นก็เลยบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดป้าคิดว่าจะมีดาวรุ่งขึ้นมาเหมือนตัวเองไหมคะก้าวไปสู่ระดับโลกถ้าเกิดมาจากรายการนี้อะไรอย่างนี้ยก็ทุกคนก็ต้องเริ่มตั้งแต่ในการ ไม่ว่าจะระดับระดับเล็กหรือว่าระดับใหญ่พก,ก็เริ่มจากตรงนี้เหมือนกันค่ะก็เราก็ค่อยเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากตรงนี้เพื่อไปใช้ในอนาคตแล้วก็สักวันหนึ่งก็คงก็มีคนขึ้นมาแทนก็ได้ด้วยค่ะาในส่วนของสถานีพอดีไหนนะคะ มีมั้คะกับพาร์ทเนอร์ส่วนเอกชนเข้ามาสนับสนุนในส่วนของกรมพลนธุ์สาของเราค่ะก็แบบแรกเลยก็ต้องขอบคุณทางผู้บริหารของไฮเออร์ที่ให้ความสำคัญกับกรมพันธุแล้วก็มีรถประส์เที่ยวกันในการจะส่งเสริมให้กับเด็กเยาวชนและประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยมีทักษะกีฬาที่ดีขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเราวุ่งเน้นเนื่งของสุขภาพการธรมัยที่ดีทั้งด้านร่างกายและจิตใจครับดังนั้น การที่ผมภาษาเรามีพันธมิตรในหลายๆส่วนนะครับโดยเฉพาะบริษัทไทเออ,อร์เข้ามาเนี่ยจะทําให้สร้างแรงก,กระตุ้นแล้วก็สร้างแรงจูงใจให้กับนักกีฬาจากทั่วประเทศนะครได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะฝึกซ้อมแล้วก็มาทําการแข่งขันแล้วก็จะตอบโจทย์อย่างที่เมสรู่ถามน้องป๊อปไปว่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สําคัญว่าเด็กคนได้มีโอกาสในการที่จะฝึกซ้อมแล้วได้มางทำการแข่งขันก็จะพบว่าสิ่งที่ตัวเองเนี่ยฝึกซ้อมแล้วเนี่ยมันเพียงพอหรือไม่อย่างไร ก็จะสามารถกลับไปพัฒนานั่เองแล้วก็เ้าวเข้าไปสู่การที่จะเป็นนักกีฬาในระดับยุ่ธ์กลับไปท่านอธทีประดีค่ะไนเออร์เข้ามาขนาสนุกกีฬาระหว่างโรงเรียนอนาคตมีแง่ไม่ครคะเผื่ออยากจะไปกีฬาผู้สูงอายุรุ่นปรับงานประเภทอื่นบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเจรจาอยู่ระหว่างการเจรจากันเพราะว่าสิ่งที่บริษัทไฮเออร์ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ต้งแท้ ในปีที่แล้วที่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยบริษัทไฮเออร์ได้ทำในเรื่องของโปรโมชั่นแล้วก็ลงไปทำอ e ีเวนต์สร้างกระตุน้นกระแสสร้างกระแส,ะส,ะสะในตามโรงเรียนต่างๆทั้ง4แห่งน,นะครับแล้วก็มารุมทำกิจกรรมต่างๆนอกจากมาสนับสนุนแล้วของเงินรางวัลอุปก,กรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกิจกรรมในเรื่องของอินสปายในหลังการแข่งขันซึงปีที่แล้วนอกจากน,อกนอก้องพ่อกับอ,อแล้วยังมีพี่บอยมาก่อนนะครับแล้วก็ เด็กเยาวชนตัวแทนประเทศไทยก็จะพบกับตัวแทนเยาวชนอีกหลายๆประเทศทั้งสิงเปินมาเลเซียหรือสิงคโปร์ที่มาร่วมกิจกรรมร่วมกันแล้วก็โดยปีนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนโดยเอาแชมป์ที่ได้ชนะเลิศเนี่ยไปร่วมกิจกรรมต่อเยาวชนในหลายๆประเทศที่ประเทศมาเลเซียอีกด้วยดังนั้นก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทางบริษัทได้ตระหนักแล้วว่าตรงนี้จะถือว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจสร้างแรงจูงใจให้เด็กเนี่ยให้ความสำคัญในการที่จะ มาฝึกซ้อมแล้วก็ทาการแข่งขันกีฬาบแบบด้านเพิ่มมากขึ้นผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าการร่วมกันปีนี้เป็นปีที่2ในอนาคตเนี่ High e s. <S ยไฮเออร์ก็จะได้เข้าใจในพันกิจของกรมภาษามากขึ้นแล้วเราจะร่วมกันทํากิจกรรมในมิติอืนอ่นๆเพิ่มมากขึ้นในต่อไปในะครับผมอนุญาตถามผู้บริหารทางไฮเออร์ e หน่อยนะครับไฮเออร์สับสนกีฬาหลายประเภทบ้างหลายประเภทมากนะครับนะที่อย่างระดับโลกก็เทนนิส นเะฟ้นโอเพนที่เราลองการ์ดมาไม่ว่าจะเป็น ATP รอบมาสเตอร์ไฮเออร์จัดวิ่ง10 10กิโลโอเพนที่ผ่านมาเมื่อ2ปีที่แล้วจัดวิ่ง21ปีไฮเออร์สับสนสับสนบาสเกตบอลที่ฟิลิปปินส์แบดมินตันปิโตปิโตนสัสนะนะฮนะแลนะปรนะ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 ของไทยที่เป็นเซตสีบนวลีที่เพิ่งจบไปอนาคตกีฬาอื่นๆไหมครับที่ไฮเออร์จะมองแล้วก็มาสับสนในบ้านเราครับในประเทศไทยมีกีฬาอื่นเราทำไวเห็นตัวยอตร์ไโยแล้做了很多运动嘛还有那个ว่า 然后有马拉松比赛、篮球，然后这次也是羽毛球。我们后来也问，就是三周五什么运动，还会有什么表现？是我们是这样的吧？对于这个羽毛球、篮球，包括一些网球这些赛事，我们会在今年以及未来会持续的进行。就是主要的目的就是让所有的。 全民参与到我们这种健康的理念当中去，让每一个人保持一种健康的身体，啊，健康的心情啊啊，主持人、这个，那是像刚大 ถ้าพิลายอนจุดในอนาคตเนี่ยค่ะก็อยากให้รอติดตามทางช่องาทาตงต่างๆของไฮเออร์ได้เลยค่ะเพราะว่าไฮเอ,ออร,ร์อยากจะสนับสนุนไปเรื่อยๆเพื่อเป็นกับแนวปิดของทางบริษัทค่ะมีคำถามนึงนะครับไฮเออร์เข้าบอสนับสนุนแบดมินตันของมาเลเซียและไทยคาดหวังอะไรกับน้องๆที่เข้าแข,ข่งขันหรือคาดหวังอะไรกับอ่าดักแบดมินตันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จา,ากไทยก็ได้หรือว่ามาเลเซียก็ดีครับพี่ชื่อวอลเมอร์หลายการชูวนักเกอร์อย์ใใต้มีตุ้ยี่ชื่อ 该的，有什么希望，懂吗？嗯，我们还是希望就是每一位选手要这个打出自己的这种风格来、嗯、啊，然后打出自己的拼搏精神来，是吧？嗯、这个我觉得对于一个人来说的话也是非常好的一场面，把自己的精神面貌打出来啊，就像我一个品牌一样，要展现给大家一个很健康的精神面貌。然后、嗯，你是ณค的哈ต คาดหวังอ,อยากให้ผู้เข,าข้าร่วมแข่งขันทุกท่านนะคะก็โชว์สังกัดพัฒนภาพของตัวเองเมอย่างเซนซีแล้วก็น้ำใจนักกีฬาแล้วก็เอเนอร์จีของนักกีฬาในการที่อยากเอาแบบอยากที่จะชนะแต่ว่าชนะในด้านที่ดีไม่ใช่ว่ายัางไงก็ขอบคุณครับขอบคุณท่ณานประธานและพี่น้องสิบคนรรที่คบริรักทุกท่านครับ,บก็อย่ามั่นซีสครูค่บอกนะครับปกติแล้วกรมภาษาเนี่ยจัดกิจกรรมกีฬา นักเรียนระหว่างโรงเรียนเนี่ยเป็นไปทางทุกปีแบบเึ็ตั้งหรือว่าเป็นกีฬาชนิดหนึ่งจริงๆเลยจกแล้วก็จ้มีตั้งแต่รุ่นอายุ12ปี14ปี16ปีแล้วก็18ปี โดยเฉพาอะอย่างยิ่งเราจาัดตรงนี้แล้วต้องเปารทั้งเลื่องแล้วก็เพื่อส่งต่อพัฒนาเด็กเข้าไปสู่การแข่งขันกีฬา,า,า,านั่นเองระหว่างระหว่างประเทศในระดับอาเซียนเอเชียแล้วก็ในอนาคตก็จะเป็นในระดับโลกต่อไปนะครับเพื่อส่งต่อไม้ไม้ต่อให้กับสมองกลแบบตั้นประเทศไทยนะครับในเรื่องของการพัฒนาเข้าไปทั้เรื่องเข้าไปสู่กีฬาในเป็นนักกีฬาระดับยวชนชาติและยยชั้นต่อไปในอนาคตซึ่งที่ผ่านมาทุกป,ปีเนี่ยเราก็ ได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนสถานศึกษาและหน่วยงานต่างๆของสมาคมกีฬาแบดมินตันเป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับด้วยข้อจํากัดในหลายๆประการนะครับปีที่แล้วนะครับบริษัทออร์ได้เข้ามาถือว่าเป็นพันธมิตรหลักแล้วก็สร้างนิมิตวิติกใหม่สำหรับกีฬาแบดมินตันกีฬาระหว่างโรงเรียนของเรานะครับในการที่เข้ามาซสพพอรอนนะครับสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ อ่้ได้ให้นโยบายในเรื่องของการที่ว่าทําอย่างไรให้กีฬาแบบมินต้านนั้นเข้ามานอกจากเป็นกีฬาแล้วทําอย่างไรให้กีฬาแบบมินตันในการพัฒนาในเรื่องของสุขภาพพลางานกายคำนั้ร่างกายและจิตใจของเด็กแลเน้นทุกเพศทุกวัยแล้วก็ส่งต่อนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้จัดกิจกรรมในเรื่องของอิสปายนะครับให้พบกับนักกีฬาระดับชาตินะครับระดับโลกต่างๆนะครับก็ถือว่าได้สร้างวิธีใหม่นะครับทำให้ นักกีฬาแบบมิต้ตัจริ่งมาร่วมกับกรมพัฒนาประติปีหนึ่งสี่ห้าร้อยคนเนี่ยเพิ่มมาเก<อ>ือบเป็นพันคนสําหรับปีที่แล้วนะครับก็และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้ทางไฮเอี๋ยังได้เ,เน้นย้ำว่าทําอย่างไรแบบมิตตั้งจะสร้างสุขภาพพลานามัยไม่ใช่เฉพาะเด็กและเยาวชนดันั้นก็ขอมาตกลรงร่วมกับทางกรมพัฒนาว่าขอ,อเพิ่มกลุ่มเป้าหมายก็คือสําหรับกลุ่มประชาชนก็คือเราเพิ่มอีกหนึ่งรุ่นอายุก็คือระหว่างเกิน18ปีไปแล้วก็มีัิบถกงามาส่ปีดังนั้น เน้นนโยบายในของกรมรักษาที่ดูแลเรื่องของกีฬาขั้นพื้นฐานาและกีฬาทุกชนตอบสนองภารกิจแล้วก็ชสีของทางบริษัทให้เลยว่าปบจริรตันจะถือเป็นอีกหนึ่งคินกีฬาที่ส่งเสริมทั้งด้านสุขภาพรา่างกายให้กับประชาชนทุกเพศทุกวัขอบคุณนานธิระดีค่ะอย่างนี้พูด เราสามารถพูดได้ไหมคะว่าเรามีความพร้อมมากๆเลยสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนสถานที่ให้ใหญ่ขึ้นกับ8ปดคอร์สนอกจากนี้แล้วมีอะไรเพิ่มเติมอยู่ไหมคะในเรื่องความพร้อมในการัดงานก็อ,อย่างที่ผ่านมาโดยปกติแล้วเนี่ยเราได้รับความร่วมมือจากสถานสารทั้งหมดเป็นอย่างดีเราได้รับความร่วมมือกันเป็นอย่างดีอย่างจากสมาคมกีฬาแบดมินตันในเรื่องของการ <c oughs> ออกพัฒนาผู้สอนผู้ดศินนะครับกรรมการเจ้าหน้าที่จากแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้น ที่สาคัญปีนี้จุดที่จะเป็นจุดที่จะเป็นไฮไลท์สาคัญก็คือเราเปลี่ยนะะ e นะครับก็ได้ทางเอ็มพาน์สปอร์ตนะครับซึงได้ถือว่าเป็นสนามพอร์ดแบบที่มาตรฐานมีถึงแปดขอดสามารถรองรับนัาากกีฬาเจ้าหน้าที่ได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ผมเชื่อมั่นว่าทุกอย่างในการจัดดำเนินการจัดการฐานเนี่ยพร้อมนะครับในเรื่องของเทคนิคเนี่ยทางผุ้บในการสำนังกงานกีฬาและีิงานร่วมกับทางสมาคมกีฬาแบดมินตันเนี่ยพร้อมทุกประการ ในขณะเดียวกันเรายังได้รับการสปอร์ตจากทางบรงิษัทไฮเออร์ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยในปีที่แล้วก็นอกจากที่จะจัดโปรโมชั่นในการออส่งเสริม,มกิจกรรมในเรื่องของ ตอนการแข่งขันโดยการที่ไปทำโปรโมชั่นต่างๆในตามโรงเรียนสถานศึกษาต่างๆแล้วเนี่ยเรายังได้ร่วมกับทางสำนักนันทนาการสำนักวิศาสตร์การกีฬาในการส่งเสริมในเรื่องของกิจกรรมรุกเรื่อในนันาการต่างๆแล้วก็ทางด้านของเจ้าหน้าที่ทางวิศาสตร์การกีฬาของกรมป้องกก็ลงมาทําการทดสอบสมรรถภาพแล้วก็ให้คาแนะนําในเรื่องของสุขภาพร่างกายของนักกีฬาด้วยนะครับทางบริษัทก็มาเสริมในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องใช้ไหม ต่างๆนะครับแม้แต่หน้าสนามเนี่ยที่ผ่านมาบริษัทก,ก็จะมะีเครื่องซักผ้าเครื่องอบยางเป่าอบอย่างดีนักกีฬาแข่งมาเสื้อเปียกปกติก็ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวบริษัทมีเครื่องมาให้พร้อมนักกีฬาพอเปลี่ยนมาปพิ่ออกมาเพิ่ใส่เครื่องซักผ่านอบแห้งได้เลยับสามารถนําไปใช้ได้แล้วก็ยังมีสิ่งอื่นๆต่างๆเพิ่มเติมเข้ามาอีกมากมายดังนั้นจากความร่วมมือของกรมรักษาและบริษัทไอเออร์เนี่ย แล้วก็ทางอยากได้รับการาสนับสนุนอย่างดีางจากทางเอ็นคปรสปอร์ตเรับนะครับก็เชื่อมั่นว่าปีนี้กา,า,ารในหานเนี่ยพร้อมแล้วก็พร้อมรับนักกีฬาเจ้าหน้าที่ขึ้นไปถึง1,500-2,000ได้อย่าง ไม่มีปัญหาะไรครับคุณรับได้เลยค่ะต้องขอบคุณสถานที่ของเอ็มพันธ์ด้วยนะคะฟังท่านแล้วเห็นภาพเลยนะคะว่านักกีฬาเนาะแข่งเสร็จมาตัวเปียกเหงือได้สักผ้าแบบนี้ก็ชื่นใจนะคะเป็นลายทตายที่ดีเลยคะ่ะถ้าอย่างนั้นต้องขออนุญาตเรียนถามทางดรพัชพงษ์ลวนะคะพงศ์หนวยการสนักงานก,ากีฬาค่ะว่าราย,ราย,ราย,รายละเอียดการแข่งขันและกลารเปิดรับสมัครเนี่ยมีอะไรบ้างคะเิญค่ะขอบคุณมากครับขอบคุณอ่สีขขข่นทั้งสสิบกว่า ในกานนัที่มานี้นะครับก็เรียนพิดีวรทยุพิลันนะครับแล้วก็ทางผู้แทนบริษัทไทยเอฟนะครับจริงๆก่อนต้องต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าเอา่อพอดีเรื่องขอสนามก่อนพราย้าไปขอสนามนิดูึก่อนขอสนามนี่ได้ติดต่อพี่สุพลเสือพันธ์ซึ่งเป็นผู้แทนนะครับพี่สุพลท่านท่านเป็นนักศึกษาเราเนี่ยแต่ว่าไปเขียนตำราตำราเรียน เราก็ทไปเขียําำราเรียนแล้วก็ท่านมีกิจบริการนะครับหรือกรมทั์สาธที่มีกิจบริการโดยท่านก็สร้างสนามกีฬาฟุตบอลสนามกีฬาแบดมินตันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปไปใช้บริการของท่านนะค,ะครับทีนี้พอย้อนกลับมาที่การจัดการแข่งขันทั้งนี้นะครับเรามีรุ่น12ปี16ปี18ปีและเที่ยวที่นี้บอกว่าปีนี้เพิ่มมาคือ19ปีถึง40ปีนะครับเราจะเปิดรับสมัครวันที่15-13ที่นี้ นะครับแล้วก็เราจะเริ่มทำการแข่งขันวันที่15ถึงวันที่21รกฎาคมนะครับนั่นคือจุดที่เราจะทำการแข่งขันนะครับก็อยากให้พี่น้องนะครับที่ไปร่วมชมร่วมเชียร์นะครับสถานที่นะครับซึ่งอาจจะอยู่ที่รนทวทวีนะครับไกลไปนิดนึงแต่ว่าสถานที่ค่อนข้างสวยงามครับขอบคุณมากครับแล้วสมัครได้ที่ไหนคะเขียนไปสมัครยื่นไปสมัครได้ที่ไหนเอ่ย ก็ในระบบของกรมรักษาเลครับเราจะมีเว <c oughs> ็บไซต์ของกรมรักษานะครับจะมีการรับสมัครซึ่งนักกีฬาส่วนใหญ่จะยอรับทราบอยู่แล้วว่ากรมรักษาจะมีเว็บไซต์นะครับขออนุญาตเว็บไซต์ BTE นะครับแบบ G.O. แบบ T.S. ครับแต่จริงๆนักกีฬาเขาเตรียมตัวไว้แล้วครับเขาเตรียมตัวเพราะเนื่องจากว่าก่อนที่เราจะเปิดรับสมัครนี่เราเราแจ้งแจ้งกลุ่มเก่าไปแล้วมีนักกีฬาบางคนบอกว่า ปีนี้จะไม่เป็นแข่งระดับประเทศจะขอขอลงรายการนี้ก็มีะนะครับก็น่าสนใจอยู่ครับแสดงว่ารายการของเราเป็นที่เก่าขานนะคะ,ะใครๆก็อยากมาร่วมแข่งแบบนี้เยาวชนธรรม,มดาอย่างปิน่นอย่างนี้ไม่ถึง40ร่วมได้ไหมคะหรือต้องเป็นนักกีฬามาก่อนคะได้หมดนนครับก็อขอให้อยู่ในในเกมในเกม,มที่ที่รับสมัครครับโอเคอ่ะได้เลยค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณครับทั้งสอง点说法第一个点的话就是我们希望通过羽毛球让 所有的青少年以及这个甚至青少年以上这群人参与到这场运动当中，让大家保持一个健康的这种身体，这是第一个目的。第二个目的的话，就是呃，刚才也提到了，其实这个健康和我们的品牌这个理念是非常连接的。我们品牌一直在拼健康，非这种拼搏的这种精神，这个也是非常稳。 所以说呢，我觉得第二点的话就是把非常理念非常稳合，所以说呢，我们品牌要一起来跟羽毛球这个赛事一起来推这个理念，把它推得更更宽广一些，就是啊，这是我们的一个目的。好，接下来，目标目标呢，卡，就，是，有，两，个，啊，卡，样，来，就，是，望，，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 ， เยวาวชนนะคะแล้วก็บกุคคลทั่วไปนะคะจะให้ความสนใจกับกีฬาแบดมินตันนะคะเพื่อให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะคู่ที่สองก็คือ,อ,อคุณตงเจียนหิงคิดว่ากีฬาแบดมินตันกับแนวคิดของบริษัทไฮเออร์มีเป้าหมายเดียวกันก็คืออยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงบริษัทไห่เออร์เราก็ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้ามาเพื่อตอบโจทยก์การที่มีสุขภาพดีของผู้ใช้เหมือนกับกีฬาแบดมินตันที่ พอได้ครบก็มีสุขภาพดีนะคะเขาก็เลยอยากให้ทั้งบริษัไทไฮเออร์แล้วก็กีฬาแบดมินตันนะคะร่วมมือกันแล้วก็ผลักดันแนวคิดนี้ไปได้วยกันค่ะขอบคุณค่ะเรียกได้ว,ว่ามีแนวคิดเดียวกันผลักดันไปสู่เป้าหมายที่ยั่งยืนกันนะคะควา,า,อาอมาน่า,นาจะเป็นคือเออผมก็มันก็พูดถึงแล้วที่จริงเราและก็ทีมงานของเราก็มีความรู้สึกว่ 第二方面来说的话，就是我们希望啊，大家能够在中国这种体育赛事啊，能要培养出这种拼搏的这种精神了啊,啊。当然了，我们呃，就是还是希望通过这个赞助吧，我们嗯，把整个就是这个我们品牌和这个这个活动的这个这个理念连接在一起啊，这就是为什么吧，我觉得。 ก็อย่างแรกที่กล่าวไปนะคะว่าทางบริษัทไฮเออร์กับการแข่งขันแบดมินตันนะคะมีแนวคิดเดียวกันเลยค่ะแล้วก็อย่างที่สองนะคะก็คือคุณตงนะคะอยากให้ทุกคนนะคะพอเข้าร่วมการแข่งขันแบดมินตันแล้วก็มีก็คือมีความกระตือล้นเป็นเหมือนเอ,อ,เอน่อ energy ของนักกีฬา <S 2> <S 2> <S 2> ชายให้ทุกคนส่งผ่านพลังงานนี้ออกมานะคะในการใช้ชีวิตจะแบบีชีวิตที่เรียกว่าสดใส ก็ทาร่างกายแข็งแรงจิตใจ,จก็ย่อมแจ่มใสมีคุณภาพชีวิตที่ดีและนี่คือเป้าหมายสูงสุดของทางไทยด้วยเช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะต้องขอขอบคุณนะคะไปฉายการเชียร์เด้อเอาละค่ะคราวนี้เรารับฟังถึงแนวคิดวัตถุประสงค์ของการจัดงานการเตรียมความพร้อมแล้วคราวนี้เรากาฟังแนวคิดก,กับความรู้สึกของทางนักกีฬากันบ้างดีกว่านะคะเอาละค่ะ ข่เสียงการขับคุณป้อป้าไหนได้ไหมคะไม่ไม่ธรรมดานะคะเห็นภาพบรรยากาศของการขับปีที่แล้วแล้วดูน่าสนุกมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้เลยขอถามก่อนเลยค่ะว่าถ้าเรามีแนวคิดหรือเรามีแรงบันดาลใจอะไรให้กับเยาวชนไหมคะถ้าอยากจะเดินตามเส้นทางของคุณป้อป้าค่ะก็อ,อันดับแรกเลยนะคะเราก็ต้องมีความตั้งใจจริงๆแล้วก็กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนเพราะว่า ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วเนี่ยไม่ว,ว่าเราจะทําอะไรเนี่ยเราก็จะมีความมุ่งมั่นทาให้มันได้อย่างเต็มที่แต่ทั้งหมดนะเราก็คนที่จะไม่เชืีอหรือยว,ว่ากดดันตัวเองมากเกินไปอะ่ะเพราะว่าอาจจะทําให้เราไม่มีความสุขกับสิ่งที่เราทาอยู่ได้แล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะประสบความสําเร็จมาแล้วบางรายการเช่นพอได้แชมป์โลกมาแล้วแต่ทุ้วันนี้เนี่ยก็ยังโฟกัสที่แบดมินตันอยู่ก็ไม่มีวันไหนที่เราคิดจะหยุดพัฒนานตัวเอง ซึ่งมันซึ่งมันก็รงกับสติประจ,จาใจเองก็ค่ะก็คือว่าก็คือทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่อยู่ที่จะพัฒนาตัวเองใช่เลยค่ะเห็นว่าวันนี้มีซ้อมต่อด้วยนะคะ, <c oughs> ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตถามต่อเลยอย่างคุณป้อเองก็ติดทีมชาติตอนอายุ15เหมือนกันใช่ไหมคะช,ช่วงเว<ร>ลาประมาณนั้นเลยทุกวันนี้ก็ยังซ้อมอยู่ยังมุ่งมั่นในสาอาชีมนี้อยู่ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นถามต่อเลยแล้วกันว่าอย่างคุณปอมปอมเป็นแบรนด์แบรเดอร์ของทางไทเออร์ก็ดีใจเป็นอย่างมากค่ะที่ไฮเออร์ e ar, ประเทศไทยให้การสนับสนุนแล้วก็ให้โอกาสน้องๆเยาวชนแล้วก็รวมถึงบุคคลที่มีใจรักในกีฬาเน้นค่ะได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่แล้วก็เป็นมีการเป็นการผลักดนันแล้วก็ส่งเสริมวงการกีฬาไทยนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมปีนี้เนี่ยก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมาย มื่อว่าปีที่แล้วอีกด้วยแล้วก็กอมั่นใจว่าทุกคนที่ลงทําการแข่งขันเนี้ยจะได้รับประสบการณ์ใหม่ที่แตกต่างแล้วก็ความทักใจกลับไปแน่นอนค่ะน่าสนใจมากเลยนะคะปีที่แล้วถ้าใครพลาดไปนะคะหลังจากที่อย่างที่ท่านอธิบดีบอกเลยว่าการแข่งขันจบลงแล้วก็ยังมีกิจกรรมของหลังการแข่งขันด้วยที่จัดเป็นแคมป์เนาะใช่ให้แบบว่าคุณปอปอกับพี่บอยมาช่วยกันสอนการเล่นต่างๆของยวชวนรุ่นใหม่หรือว,ว่า ุคลทั่วไปที่มีใจรักในกีฬาแบดมินตันนะคะก็อยากจะเป็นกําลังใจให้ทุกคน,นะคะ่ะให้มุ่งมั่นทำตามฝานทำตามความฝันของตัวเองแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีมีกาลังใจให้ตัวเองระหว่างทางมันอาจจะมีอุปสรรคบ้างมีท้อบ้างแต่ถ้าเรามีเป้าหมายตัวเองเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้แน่นอน